สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับร้านสอนำชัยรุ่งเรืองครับ วันนี้พามาอัปเดตงานรั้ว ในอำเภอเมืองนะครับในอำเภอเมืองจังหวัดอุบลนะครับ นะฮะเป็นบ้านทรงไทย นะครับ ก็ทำรั้วสูง สองเมตรนะครับ นะครับแต่ว่าอ่ามีส่วนที่แผ่นรั้วจมลงไปในดินอยู่ถึงสองแผ่น นะครับ ก็อัปเดตมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับที่เป็นแฟนคลับของร้านสอนำชัยรุ่งเรือง นะครับ นะฮะ งานนี้ ก็ <laughs> มี งานเพิ่มเติมคือประตูนะครับ มีประตูที่ ค่อนข้างค่อนข้างกว้างนะครับ ประตู ประตูห้าเมตร นะครับประตูห้าเมตรนะครับ ก็ร้านสอนำชัยรุ่งเรืองก็ ช่วยลูกค้าดีไซน์ นะครับว่าว่าประตูรั้วกว้างๆอีกด้านหนึ่งแคบๆเราทำกันยังไง ครับ นะฮะดูนะครับ เป็นประตูซ้อนกัน ซ้อนกันสองชั้นนะครับ ซ้อนกันสองชั้นนะครับ รีวิวทางผู้ท่านผู้ชมดูนะครับ นะครับ หลังจากทำรั้วก็มีงานเพิ่มเป็นงานประตูนะ